ARC สอง ครับ อันนี้เป็นแท้ของยุโรป แถบทางยุโรปนะครับ เก่านอก อันนี้ใส่โครงเบอร์สี่แล้ว แท้ดูตรงนี้ครับ มันจะมีเพจบอกนี่นะ นะครับ ของกาเลตนะครับ อันนี้เป็นของฟรานซ์นะครับ ก็เป็นของฝรั่งเศสนะครับ มาจากฝรั่งเศสสองตัวเลยนะ ตัวนี้ก็ด้วยนะครับ ป้ายเดียวกัน เก่านอกอันนี้สวยครับ เพราะว่าเก่านอกจริงๆ เพราะว่าเราถอดอะไหล่อยู่นี่นะฮะ อะไหล่เดิมมันมาอยู่นี่ โข่งอยู่ตรงนู้นนะฮะ นู่น อันนี้สวยอยู่ครับ ฝาหน้าเป็นแอริเซิร์ตนี่นะ อันนี้เตรียมจะส่งไปใส่รถไถครับ ของแท้มาเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ หมด ดูใบหน้า คมๆ สวยครับ อ่า สวยจริงๆฮะ ลองดู ARC สอง ของแท้ครับ ของฝรั่งเศสสองลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่ง ก็ใครสนใจก็ทักมาทิ้งข้อความไว้ก็ได้ครับ ถ้ามีผมเก็บให้นะฮะ แต่อย่างที่บอกคือมีมันก็เหมือนไม่พอขายอะครับ หมด โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ